ไม่ยั่ง ไม่เตียว ไม่เกี้ยว ไม่กิ๋นอันใดก็ดี ขอหื้อใก้กาลีลาภออกจากหัวจากตั๋วจากดิน มีแต่ความสุขก๋ายสุขใจ๋ เจริญไปโดยความใจ๋สู่พระนี้ ไปหาป้ออุ๊ยวาด แม่อุ๊ยแสง สิทธิวัง และแม่ และป้าสะอาด พาใจ๋ธรรมตี้ได้ ป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย พุกคำ ขโน นายนรินทร์ ขโน ก็ขอเจิญ ไปหาป้ออุ๊ยวาด แม่อุ๊ยแสง สิทธิวัง และแม่ และป้าสะอาด พาใจ๋ธรรมตี้ได้ล่วงลับวายชนม์ ก็ขอเจิญต้านได้มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ได้กิ๋นและบริโภคในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้น จึงจักมีตั้งแต่ดีหลี บัวเขียวหมื่นห้อง ก็ขอเจิญต้านได้มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ได้กิ๋นและบริโภคในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้น จึงจักมี สิทธิวัง แม่ป้าสะอาด พาใจ๋ธรรม ตี้ได้ล่วงลับวายชนม์ ก็ขอเจิญต้าน สุภาพ แม่ป้ออุ๊ยคำ ขโน ได้กิ๋นและบริโภค ในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้น จึงจักมีตั้งแต่ดีหลี และก็ยังได้อุทิศกุศลผลบุญนี้เจริญดี ก็ขอเจิญต้านได้มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ได้กิ๋นและบริโภคในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้น จึงจักมีตั้งแต่ดีหลี ตั้งแต่ดีหลี สำหรับต่อไปนั้น ก็หมายมีแม่คำผาย คำปิ๋ว พร้อมโดยลูกหลานก็นี้ ไปหาป้ออุ๊ยวาด แม่อุ๊ยแสง สิทธิวัง และแม่ และป้าสะอาด พาใจ๋ธรรมตี้ได้เจริญดี ก็ขอเจิญต้านได้มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ได้กิ๋นและบริโภคในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้น จึงจักมีตั้งแต่ดีหลี ถัดต่อไปนั้นก็หมายมีครอบครัวของนางอัญชนา ขโน พร้อมด้วยลูกๆ ก็ตานไปหายังตนตั๋ว นับแต่นี้ไปหน้าทุกครอบครัวตี้ได้ทำตาน ณ โอกาสนี้ ขอหื้อทุกผู้ทุกคน ลูกหลานทุกผู้ทุกคนในครอบครัว คุณหมายน้อมมายังโภชนะภิกขาหาร มาปั๋นมาถวายเพื่ออุทิศกุศลผลบุญนี้ไปหาป้อธนัท แม่บัวน้อง สอนสิริ อ้างมานี้หากได้ใจ๋ไก๋องค์มรณะจุติต๋ายไปบ่จ้างหลอน หากได้ย่งย้ายเข้าสู่วางห้องจตุราอาบา ได้ต๋ายเป๋นผีเป๋นเปรตทุกขเวทนา มาฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้กิ๋นและบริโภค ในทีฆากาละวันนี้ยามนี้ แม้นต๋นตั๋วแม่เงินยวงก็ยังตานไปหา
สาธุครับ
ญาณ ของท่านได้ถึงสุขที่ดีแล้วก็ขอข้าวปลาอาหารม้วนพวกนี้กลายเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์จระทิพย์ทิพย์ประการได้กินและบริปัญญูพุทธเจ้าตราบต่อเต้าจรการยาวนานนั้นถึงจักมีตั้งแต่ดินยวงสิทธิหวังพร้อมโดยลูกๆหลานๆก็ตัดไปหายังตนตัวแห่งพ่ออุ้ยวาดแม่อุ้ย แสงเนวอิโตทินัง เปตานังอุปกปติทิตังปาทิตังตุมหังกิปเมวสมิตตุสาเพปุเลนตุสัมรับเอาส่วนบุญสุกุศลได้กินและบริโภคในที่กากาลวันนี้ยามนี้แม่นตนตัวแม่เงินยวงก็ยังตานไปหา หากแม่นว่าดวงวิญญาณเขาเจ้าก็ท่านที่ได้สังสรรค์ได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้กินและบริโภคในที่กากาลวันนี้ยามนี้นั่นถึงจักมีตั้งแต่ดีเหลีย สำหรับได้กินและบริโภคในที่ขากาลวันนี้ยามนี้นั่นถึงจักมีตั้งแต่ดีหลีและก็ยังได้อุทิศกุศลผลบุญนี้หลวงรับไว้จนก็ขอเชิญท่านได้มารับเอาส่วนบุญกุศลได้กินและบริโภคในที่ขากาลวันนี้ยามนี้นั่นถึงจักมีตั้งแต่ดีหลีเอาอ้างมันนี่หากได้ใจไก่อุลมรณะจุติตายไปบ่จ้างร้อนหากได้ย่องย้ายเข้าสู่วางห้องจตุลาอาบานได้ตายเป็นผีเป็นเปรตทุกเวรแต่ความจุ่มอกเย็นใจปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลาย ข้อยามสามสีข้อปีข้อวันข้อเดือนข้อเหมือนรับเหมือนตื่น คืออายุวันนาสุขะอโลกยะอธิปไตยไปไปนาก็ขอให้ได้อยู่ก้ำอยู่พุทธศาสนา สีสัหลวงรับไว้จนก็ขอเชิญท่านได้มารับเอาส่วนบุญกุศลได้กินและบริโภคในดีกากาลวันนี้ยามนี้นั่นถึงจักมีตั้งแต่ดีเหลียเนวอิโตทินัง เปตานังอุปกปติทิตังปาทิตังตุมหังกิปเมวสมิตตุสาเพปุเลนตุสาพ่ออุ้ย แม่อุ้ย ผู้คำขโน นายนรินทร์ขโนก็ขอเจอในดีกากาลวันนี้ยามนี้นั่นถึงจักมีตั้งแต่ดีเหลีย สำหรับต่อไปนั่นก็หมายมีแม่ เงินนี่ ไปหาพวกอุ้ยวาดแม่อุ้ยแสงสิทธิหวังและแม่ และป้าสะอาดพาใจธรรมที่ได้โบกในที่กากาละวันนี้ยามนี่นั่นถึงจักนี้จึงแก้ดีเหลียสารไปหายังตนตัวแห่งพ่อคำตันแม่จันคำเปียวลุงหมอกแม่พลอยคำเปียว ลุงกว่าจรัญสุภาพแม่ดีสุภาพ นายสถิตสุภาพนาพ่ออุ้ยยศแม่อุ้ยบัวคำไปน้อมมายังโภชนะพิกาหาร มาฝันมาถวายเพื่ออุทิศกุศลผลบุญนี้ไปหาพ่อธนัทแม่บัวน้องสอนสิริกันได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้กินและบริโภคในที่กากาละวันนี้ยามนี่นั่นถูกจักมีตั้งแต่ดีเหลีย สำหรับได้กินและบริโภคในที่ขากาละวันนี้ยามนี้นั่นถูกจักมีตั้งแต่ดีหลีและก็ยังได้อุทิศกุศลผลบุญนี้ไปน้อมมายังโภชนะพิกาหาร มาฝันมาถวายเพื่ออุทิศกุศลผลบุญนี้ไปหาพ่อธนัทแม่บัวน้องสอนสิริ ถ้าต่อไปนั่นก็หมายมีครอบครัวของนางอัญชนา ข้าโหนพร้อมด้วยลูกโลกตานไปหายังตนตัวไม่ยั่งไม่เกี้ยวไม่เกี้ยวไม่กินนั่นใดก็ดีของใกล้การลีลาออกจากหัวจากตัวจากดินมีแต่ความสุขกายสุขใจเจริญไปโดยความใจสู่พระกังกว่าจรัญสุภาพแม่ดีสุภาพ นายสถิตสุภาพนาพ่ออุ้ยยศแม่อุ้ยบัวคำนางกุณชลีวงกองแก้วก็ตานไปหายังตนตัวพ่ออาทน แม่อำพรกาที่ตามบาทคาถาบาลีที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะกันได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้กินและบริโภคในที่กากาละวันนี้ยามนี่นั่นถูกจักมีตั้งแต่ดีเหลีย สำหรับในดีกากาละวันนี้ยามนี่นั่นถูกจักมีตั้งแต่ดีเหลีย สำหรับต่อไปนั่นก็หมายมีแม่ เงินเวทนาอยู่ที่ไกลตั้งไกลสุดวิสัยไปมาก็รอดก็ดี ขอเชิญเทวบุตรและเทวดาตนที่มีอิทธิฤทธิแก่งที่ตามบาทคาถาบาลีที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ยะถาวาลิวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะ
สาธุครับ
ยังตนตัวแห่ง พ่ออุ้ยสีแม่อุ้ยคำที่อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสา
ยวงสิทธิวังพร้อมโดยลูกหลาน ก็ตันไปหายังตนตัวแห่งพ่ออุ้ยวาดแม่อุ้ย แสงเก ปีเจริญสอนสิริพ่อมาแม่บดนางกุณชลีวงกองแก้วก็ตานไปหายังตนตัวพ่ออาทนแม่อำพรกาที่แต่ความจุ่มอกเย็นใจปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลาย ข้อยามสามสีข้อปีข้อวันข้อเดือนข้อเหมือนรับเหมือนตื่นพันพาณิชย์และแม่อุ้ยแวน อินสอนปีได้ลงรับไปนั่นก็ขอเชิญท่านมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเวทนาอยู่ที่ไกลทางกายสุดวิสัยไปมาบรอดก็ดี ขอเชิญเทวบุตรและเทวดาตนที่มีอิทธิฤทธิแก่งสุภาพแม่ปออุ้ยคำขะหนอกาจึงไปแนบนาน้ำตากุศลบุญละร้อยสิ่งนี้จงไปช่วยพวกยกอย่างง่ายค่าที่ยากภาคที่ทุกข์ถึงสุขที่ดีแม่นด่วนลงนี้ ปีเจริญสอนสิริพ่อหมาแม่บักอ้างมันนี่หากได้ใจไก่องค์ลมรณะจุติตายไปบทจ้างร้อนหากได้ย่องย้ายเข้าสู่วางห้องจตุลาอาบานได้ตายเป็นผีเป็นเปรตทุกเวนี้ก็ขอเชิญท่านได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลได้กินและบริโภคหายังส่วนตัวแห่ง พ่ออุ้ยสีแม่อุ้ยคำ
สาธุครับ
ต่อไปนั่นก็หมายมีครอบครัวของนางรจนาหมื่นหง ก็พร้อมโดยครอบครัวก็จึงได้ขนฝากอ้างมันนี่หากได้ใจไก่องค์ลมรณะจุติตายไปบทจ้างร้อนหากได้ย่องย้ายเข้าสู่วางห้องจตุลาอาบานได้ตาย